มาติดตามรับชมสนามข่าวท้องถิ่นกันต่อครับ จังหวัดชลบุรีนะครับจัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรตินะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ที่วัดศรีวนารามอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับนายพิทยานามบุญลือผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตที่สามเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน โดยการจัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้มีพระครูวินิตสัทธาคุณเจ้าคณะตำบลบางละมุงเจ้าวาดวัดศรีวนารามเป็นผู้อุปัชฌาย์ให้กับนักเรียนชายชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าจำนวนหกสิบคน มีระยะเวลาในการจัดกิจกรรมเก้าวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนที่ศาลาอเนกประสงค์นะครับวัดบางช้างเหนือตำบลคลองใหม่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมพระพิพัฒน์ศึกษากรรักษาการเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมเจ้าวาดวัดบางช้างเหนือเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีบรรพชาสามเณรโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและความเป็นไทยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและก็ประชาชนได้ศึกษาตามหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาโดยมีจิตสำนึกในคุณงามความดีเป็นคนดีตลอดจนเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมและประเพณีที่งดงามของไทย โดยผู้เข้าร่วมโครงการนะครับจะรับการศึกษาอบรมตามหลักสูตรศาสนาศึกษาสำหรับผู้บวชระยะสั้นซึ่งจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันพัฒนาตนเองให้เป็นพลเมืองดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป